สามนะครับอาจารย์ชารีฟอิลลานะครับมาอิลลานะครับอาจารย์ชารีฟจากโรงเรียนบางกอกนะครับอาจารย์ชารีฟจากโรงเรียนบางกอกนะครับมาหรือเราเรียกกันว่าครูลีฟเรานี่เองนะครับอ่านะครับมาไอซูมอันนี้เป็นตัวแทนจากยาตีมทีวีนะครับเราแล้วนะครับปักเข้าให้บอดครับ ปักเข้าให้น่าไปนะครับอ่า อ่านี่นะครับไปก็ อัลฮัมดุลิลละ อัลฮัมดุลิลละในพี่น้องต่างศาสนิกคงจะไม่เข้าใจอัลฮัมดุลิลละนี่แปลว่าการ ขอบคุณอัลลอฮ์นะครับนะครับการขอบคุณพระเจ้าขอบคุณผู้สร้างนะครับ อ่าอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับสามชุดนะครับ